กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตาจากเพจ LED POWER LIGHT นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาของ Scoopy และ Fino นะครับ ที่ประมาณ 30 คนต้องเจอแล้วกันนะครับ ปัญหานี้ก็คือใส่หลอดไฟเลี้ยว LED หน้าหลังไปแล้ว ไฟเลี้ยวเปิดติดทั้งหมด 4 ดวงนะครับ ถ้าผมพูดขนาดนี้ยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เปิดกุญแจขึ้นมารถคันนี้นะครับ ได้ทำการใส่ไฟหรี่เลี้ยวหน้า และไฟเลี้ยวด้านหลัง LED เป็น 24 ชิปนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนรีเลย์ไปแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะพูดว่าพี่ครับผมเปลี่ยนรีเลย์ไปแล้วทำไมยังติด 4 ดวงอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะเปิดให้ดู ผมเปิดเลี้ยวซ้ายก็คือติดแบบนี้เลยทั้งหมด 4 ดวง ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ด้านหลังก็แบบนี้เลย ด้านหลังผมใส่เป็นตัว 24 ชิป สีส้มนะครับ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น 4 ชิปเท่านั้น ขอแค่เป็น LED หน้าหลังเนี่ย แค่เพื่อนๆใส่หลอดอะไรก็ได้ ให้เป็น LED อ่ะ แล้วเปิดไฟเลี้ยวข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมา สิ่งที่เพื่อนๆจะเจอก็คือจะติด4ดวงแบบนี้ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาอันนี้ว่าจะต้องแก้ยังไง เพื่อนๆไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่หรี่เลี้ยวเหมือนผม ไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่ไฟเลี้ยวหลัง 24 ชิปเหมือนผม เพื่อนๆแค่ใส่เป็นไฟเลี้ยว LED หน้าหลังแค่นั้นนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้ทันทีเลย ผมจะมาบอกว่าแก้ยังไง วิธีการนี้สามารถใช้กับรถ Scoopy Fino Honda Move ได้เช่นเดียวกันและ KSR ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเทคนิคและวิธีการแบบนี้ผมเจอเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แต่ผมไม่ได้มีเวลามาทำคอนเทนต์แบบนี้ เพราะว่ากว่าที่ผมจะหารถได้เนี่ยนาน วิธีการดูนะครับว่ารถคันไหนต้องแก้รถคันไหนไม่ต้องแก้ ผมจะมาสอนนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆดูที่ตรงนี้ครับ ถ้าหากว่าสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวเรามีแค่จุดเดียวแบบนี้ จุดเดียวก็คือไม่มีบอกเลี้ยวซ้าย ไม่มีบอกเลี้ยวขวา มีแค่สัญลักษณ์ไฟโชว์แบบนี้ คือจะเป็นแน่นอน ยกตัวอย่างผมจะทำให้ดู ผมเปิดเลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้ผมเปิดเลี้ยวซ้ายตามที่เห็นในคลิปนะครับ ติดเป็นฉุกเฉินแบบนี้เลย ติดทั้งหมด 4 ดวง หน้าหลังติดหมด เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะรับชมกันเนี่ยผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าวิธีแก้นั้นแก้ยังไง วิธีการแก้นะครับ ให้เรามาทำการถอดหลอดสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์ออกครับผมสำหรับใครที่เป็นช่างหรือใครที่ทำรถเป็นจะรู้ทันทีเลยนะครับว่าคืออะไรสำหรับวิธีการเอาหลอดสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์ออกของผม ผมจะถอดตรงนี้และทำการลักไก่ออกนะครับลักไก่ดึงหลอดออกเดี๋ยวผมจะมาถอดชิ้นนี้ให้ดูนะครับเขาจะมีน็อต2ตัวนี้อยู่ ให้เราถอดน็อต2จุดนี้ออกก่อนนะครับจริงๆจะมีฝาปิดตรงนี้นะครับแต่ผมได้ทำการถอดออกแล้วถอดง่ายๆครับมีน็อต2ตัวตรงนี้1ตัวบริเวณนี้อีก1ตัวแค่นั้นก็ถอดได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดน็อตตรงนี้ออกก่อนครับ เมื่อเราถอดน็อต2จุดนี้ออกเสร็จนะครับเขาจะมีน็อตด้านข้างอยู่ตรงคอตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับตรงนี้ซ้ายขวานะครับถอดออกเลย เมื่อเราถอดน็อตทั้งหมด4ตัวเราก็ดึงชิ้นนี้ลงได้เลยและทีนี้ก็ทำการลักไก่ถอดหลอดสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์ออกนะครับก็คือไม่ต้องใส่เลยหรืออีกวิธีหนึ่งผมจะมาลองเหมือนกันครับคือให้เราถอดหลอดไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์ที่เป็นหลอดฮาโลเจนออกและนำหลอด LED ใส่กลับเข้าไปครับผมจะทำการลักไก่ถอดหลอดไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์ออกนะครับเดี๋ยวผมจะถอดกล้องออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้มาดู นี่ครับตรงนี้เราจะลักไก่ช่วงตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมด้านข้างสายไฟเลี้ยวก็คือ เส้นด้านในสุดเลยนี่เห็นไหมผมจะซูมให้ดูเนี่ยนั่นนะนั่นนะครับจะเป็นสายสีส้มแล้วก็สายสีฟ้ากล้องมือถือผมซูมได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการลักไก่ถอดออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนที่ผมดึงหลอดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ทำการลักไก่ถอดตัวหลอดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการลักไก่ของผมผมใช้เป็นแหนบตัวนี้นะครับค่อยๆหนีบขั้วมันลงนะครับเพื่อนๆกล้องอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับนี่ผมจะให้ดูใกล้ๆเห็นไหมผมเอาออกมาแล้ว วิธีการดึงหลอดของผมออกนะครับผมจะไม่ได้ล้วงผ่านตรงนี้ผมจะมาก้มดูใต้ตรงนี้ครับ ก้มดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะปลดขาไฟผมออกแล้วก็ส่องให้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นหลอดไหมครับใสๆนั่นนะที่ปลายนิ้วผมนั่นนะครับอันนั้นคือหลอดที่ผมกำลังจะทำการถอดออกนะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าถอดไปแล้วเนี่ยจะติดไหม เคสแบบนี้ผมทำมาหลายคันแล้วแต่ผมไม่ได้มีโอกาสที่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับมองเห็นกันไหมเอ่ย ผมจะถอดแบบมือนึงถ่ายคลิปอีกมือนึงทำแล้วกันนะครับอดทนดูนิดนึงนะแต่ถ้าดูไปแล้วเนี่ยได้สาระแน่นอน นี่ออกมาแล้วนี่นะครับเห็นไหมมันจะมีขั้วลูกยางอยู่นี่อันนี้แหละที่หลอดเราต้องถอดออกเดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น LED ให้เพื่อนๆดูด้วยว่าใส่หลอด LED เข้าไปแล้วเนี่ยมันยังจะติด4หลอดไหมทีนี้มาดูกันเปิดกุญแจเลย นะครับที่เห็นเป็นแสงสีขาวคือรถคันนี้ใส่หรี่เลี้ยวนะครับผมจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นไงครับใช้งานได้ปกติเลยทีนี้เพียงแค่ว่าไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์ของเราจะไม่ติดก็แค่นั้นเองนะครับต่อมาเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาติดปกติทั้งหน้าและหลังเลยนี่นะครับเลี้ยวขวาใช้งานได้ปกติครับเพื่อนๆต่อมาไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้งานได้ปกติครับง่ายไหมครับเพื่อนๆ ถอดหลอดง่ายครับแต่วิธีเอาขั้วออกจากหลอดยากกว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่ารถคันไหนที่มีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์แค่จุดเดียวแบบนี้จุดเดียวในที่นี้ก็คือไม่มีบอกฝั่งไหนซ้ายฝั่งไหนขวามีแค่บ่งบอกว่าเราเปิดไฟเลี้ยวอยู่ให้ถอดหลอดตรงนั้นออกแค่นั้นครับรถเราก็จะใช้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกติเลยอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ ใส่หลอดไฟเลี้ยว LED หน้าหลังนะครับต่อมาครับผมจะทำการใส่หลอดตัว8ชิปสีเขียวเข้าไปแทนแล้วมาดูกันว่าเมื่อเราใส่หลอด LED 8 ชิปเข้าไปแล้วเนี่ยที่เป็น LED นะครับใส่แทนสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์ที่เป็นหลอดฮาโลเจนไฟเลี้ยวจะติด4ดวงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับถ้าจะไม่ผิดเมื่อ5ปีที่แล้วผมก็เคยลองนะครับสามารถใช้งานได้เดี๋ยวเรามาลองกันดูสดๆเลยนะครับสำหรับสกูบี้อ่ะผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผมจะทำการเปลี่ยนหลอดหลังจากผมเปลี่ยนหลอดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่า มาต่อกันนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ทำการประกอบชุดสีเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์เป็นที่เรียบร้อยนะครับอาจจะไม่ได้มาถ่ายให้ดูตอนเปลี่ยนนะครับเนื่องจากมันค่อนข้างที่จะกินเวลาพอสมควรเลยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูผลลัพธ์แล้วกันอันนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเรือนไมล์ให้ลูกค้าด้วยนะครับเป็นสีขาวแสงที่เห็นจริงๆตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมอันนี้คือแสงจริงที่ตาเปล่าผมเห็นนะครับประมาณนี้ผมใส่หลอดเป็น LED แล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่นะครับกระพริบ ต่อมาครับ เลี้ยวขวาจะไม่กระพริบนะครับต่อมาไฟฉุกเฉินครับ ไฟฉุกเฉินก็จะไม่กระพริบเช่นเดียวกัน จะกระพริบแค่ด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียเล็กๆน้อยๆครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วใส่หลอด LED เข้าไปเนี่ยไฟสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์จะไม่โชว์แต่เลี้ยวซ้ายจะโชว์นะครับผม ไฟฉุกเฉินก็จะไม่โชว์เช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้ครับที่เห็นแสงมันพุ่งขึ้นมาแบบนี้ตัวไฟเกใหม่เนี่ยของลูกค้ามันแตกนะครับก็เลยแสงก็เลยพุ่งขึ้นมาก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการแก้ปัญหาหลอดไฟเลี้ยวติดทั้งหมด4ดวงของ Scoopy และ fino หรือรถรุ่นอื่นๆที่มีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวบนเรือนไมล์แค่จุดเดียวแบบนี้ก็แก้ปัญหาแบบนี้เหมือนกันครับผมก็ถ้าให้ผมไล่รุ่นรถผมก็ไล่ไม่หมดหรอกครับก็จะมีพวกเท่าที่ผมรู้ข้อมูลก็จะเป็น Scoopy fino KSR แล้วก็ Move นะครับประมาณนี้ D-Tracker ก็ไม่แน่ใจว่ามีไฟเลี้ยวแบบนี้หรือเปล่านะครับโอเคครับก็มีประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งครับนี่นะครับไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็ติดนะครับเลี้ยวขวาก็ปกติ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าเข้ามาทำไฟกับผมผมก็เลยขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์นะครับผมไม่ได้ถ่ายซีซัวนะครับก่อนที่ผมจะถ่ายคอนเทนต์ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยผมจะขออนุญาตก่อนเสมอนะครับบางทีลูกค้าเขาอาจจะมีธุระอย่างเงี้ยเราอาจจะไปกวนเวลาส่วนตัวของเขาอันนี้ผมก็แจ้งไว้เป็นข้อมูลนะครับผมไม่ได้อยู่ๆหยิบกล้องมาถ่ายซีซัวนะครับโอเคคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเข้ามาทำก็จะเป็นพวกไฟหน้า LED ตัว4ชิปนะครับไฟหน้า LED 4 ชิปใส่ Scoopy ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่า Scoopy ตัวนี้เป็นเลนโปรเจคเตอร์พอใส่หลอด LED เข้าไป cut off จะคมมากๆพอๆกับรถยนต์เลยครับจะตัดเป็นเส้นตรงเลยนะครับที่เข้ามาทำก็จะมีสวิตช์ผ่าหมากรีเลย์ไฟหน้า LED 4 ชิปหรี่เลี้ยวแล้วผมก็ได้ทำการแปลงสายไฟแบบบิดกุญแจแล้วไฟหน้าติดเลยนะครับต่อมามาดูในส่วนนี้บ้างจะเป็นที่ชาร์จ USB นะครับผมตรงนี้จะใช้สวิตช์เดิมที่ลูกค้ามีอยู่นะครับอันนี้สวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ผ่าหมากของลูกค้าที่ทำมาอยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าสวิตช์ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่ งั้นใช้เป็นสวิตช์ตัวนี้ดีกว่า จะได้ save ค่าใช้จ่ายลงไปนะครับ ผมก็นำตัวที่ชาร์จ USB เนี่ยต่อตรงผ่านกุญแจนะครับ ไม่ได้ต่อตรงเข้าแบตนะครับผม ถ้าหากว่าเราไม่เปิดกุญแจ on ที่ชาร์จ USB จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ก็เป็นข้อมูลประมาณนี้ มีจุกปิดกันน้ำนะครับ ล้างรถฝนตกให้ปิดสวิตช์แล้วก็ปิดลูกยางอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ต่อมาก็ด้านหลังไฟหรี่ LED 24 ชิปตัวแฉกนะครับ สีส้มแบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็นแมวผมนะครับ แมวผมไม่ได้ขายนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลเล็กๆ น้อยๆสำหรับสกูบี้คันนี้นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้หากผมทำออกมาไม่ดียังไงพูดวกไปวนมาพูดสับสนเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคครับสำหรับรีวิวนี้สำหรับวิธีการสอนก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับหากผมพูดจาไม่ดีตรงไหนไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่รีวิวหน้าแล้วกันครับสำหรับรีวิวนี้ก็ขอบคุณมากครับ